เราอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเราจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้นะครับเรียกว่า sarcopenia หรือว่าภาวะกล้ามเนื้อลีบหรือฝ่อตามวัยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเดินแล้วก็เชื่องช้านะครับแก่ง่ายแล้วก็ล้มง่ายนะครับซึ่งภาวะ sarcopenia เนี่ยนะครับก็คือภาวะที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานลดลงนะครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวลงขนาดเล็กลงแล้วก็แรงน้อยลงด้วยครับมันเกิดจากหลายสาเหตุประกอบกันนะครับทั้งจากฮอร์โมนการใช้งานกล้ามเนื้อลดลงเนื่องจากเราอายุมากขึ้นกินโปรตีนไม่ค่อยพอนะครับรวมทั้งการอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยสมดุลซึ่งมีหลายๆงานวิจัยนะครับสนับสนุนว่าคนที่มีกล้ามเนื้อนะครับหรือว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยเยอะกว่าคนที่อายุเท่าๆกันในรุ่นเดียวกันเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าวิธีป้องกันนะครับคือเราต้องกินโปรตีนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันอันที่สองนะครับคือการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านนะครับหรือก็คือการเข้ายิมนะครับ body weight หรือว่าจะพิลาทิสพวกนี้ก็ได้นะครับข้อต่อมานะครับการนอนหลับนะครับเราต้องนอนหลับให้เพียงพอนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงช่วยให้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อสุดท้ายนะครับอย่าลืมออกกำลังกายแบบ cardio นะครับเพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราอย่าลืมนะครับกล้ามเนื้อที่หายไปเนี่ยเท่ากับความแข็งแรงของเราที่ลดลงถ้ายังอยากเดินได้เองตอนอายุ แปดสิบ ต้องเริ่มสร้างกล้ามเนื้อตั้งแต่วันนี้แล้วครับ